โอ้ FC ครับ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาววันนี้ได้โอกาสมาถ่ายทำนะครับผม ผู้คนหลั่งเข้ามากราบไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผม เต็มไปหมดเลย FC เต็มไปหมดเลย ดูเอาครับ ดูเอา
นี่ได้ขอพรแม่ไว้แล้ว แล้วก็เราได้จุดธูปเนาะ จุดธูปขอแม่ฮันนี่ไว้ เป็นพยานสักขีพยานด้วยกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องถูก 60 ล้าน ถูกรางวัลอะไรก็ยกให้แม่ฮันนี่หมดเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับ วันนี้นะครับ เราจะเดินทางไปที่ศรีสะเกษ ไปกับใครนี่ ไปกับตูมตามช่อง YouTube นะ เป็นครูสอน YouTube ผมนะครับผม นี่ วันนี้เรากำลังเดินทางไปศรีสะเกษไปทำไมนะครับ ตามพวกเราไปดูนะ
ใช่ครับ
ผมรับรองว่าท่านถูกใจแน่นอนนะ นี่คือเรากำลังจะเดินทางไปแต่เช้าเลย อยากจะให้ท่านเข้าไปดูว่าที่เราจะไปถ่ายทำวันนี้นี่ จะเป็นอะไรนะ ตามไปดู
ไปกันเลย
ไป ครับ นี่คือเส้นทางที่เราไปศรีสะเกษนะครับผม ก็ข้างหน้าก็จะเป็นเอกลักษณ์ของผมนะครับ เป็นเทพีสันติภาพ แล้วก็จะมีธงนะครับ สัญลักษณ์ของผมนะครับ ค้อนกับเคียว ปลิวโบกปลิวปลิวสะบัดเลย นี่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆ นะครับผม เราต้องรีบเร่ง เพราะว่าพิธีการเขาก็จะอยู่ประมาณสัก 8-9 โมงนะครับผม เนี่ย ตอนนี้รับรองว่าท่านนะครับ คลิปที่เราจะไปถ่ายวันนี้รับรองว่าท่านตื่นเต้นแน่นอนเนาะ โอเค ขออนุญาตเดินทางครับ สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับ FC นี่ เป้าหมายที่เราจะนะครับ มาวันนี้พาท่านมาดูครับ ตอนนี้รถเรามาถึง ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเป็นอะไรนั้นนะครับ ตามพวกเรามานะ ตามพวกเรามา ตอนนี้ครูตูมตามกำลังเดินทางไปนะครับผม ไป นี่รถ YouTube ของเราก็จอดที่นี่นะครับ จอดอยู่ใกล้ๆ ครับ ครูตูมตามกำลังเดินทางไปแล้ว อีกไม่ไกลครับ อึดใจหนึ่งนะครับ เราก็จะไปถึงแล้วเป้าหมายของเรา ครับ ตอนนี้เราก็มาก่อนจะถึงเป้าหมายนะครับ เรามาถึงตรงนี้ก่อน นั่นก็คือคนที่มาจุดหมายปลายทางอันเดียวกัน กำลังนั่งกินข้าวอยู่เลยครับ ตอนนี้นี่ นี่ เดี๋ยว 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 นี่ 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 นี่
ออกบ้านมาแต่ตี 2
เมืองกาฬสินธุ์ดินดำน้ำตุ่ม ป่ากลุ่มบอนคือแข่แกงหาง
ป่านางบอนคือขางป่าลัน
ยื ยอีแม่อีแม่อีแม่
มาตั้งแต่ตี 2
นี่มาตั้งแต่ตี 2
มาแต่ตี 2แต่ไปได้ยังบ่มีหม่องจอดรถอยู่
นี่เห็นบ่
หนึ่งเขาแต่ตี 1
คือน้ำลายน้ำคือน้ำลายน้ำ
มามามาหนึ่งเขา
ข้างวากไปแล้วปะโทเพิ่นเนาะอันนี้มั่นเนาะมั่นเนาะนี่นี่นี่กับข้าวกองทัพเดินด้วยทอง นี่ฮู้เลยว่าเป็นคนภาคกลางเนาะครับเนาะเพราะว่ากินข้าวเหนียว
กินแบบนี้เขาว่าภาคกลาง
นี่ภาคกลางคนภาคกลางนี่ดีกลางกลางบึงพลานชัย
เจ้าอยู่จังหวัดใด
ครับนี่เส้นทางกำลังจะไปนะครับรถจอดเต็มเลยครับพี่น้องไม่รู้เหตุการณ์อะไรอยู่ข้างหน้านะครับ ผมมีอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือมีอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเรา นี่ก่อนจะถึงนะครับ สถานที่สำคัญ
น่าจะ
ครับที่พาท่านจะเข้าไปดูนะครับนั่นก็คือปิ้งปลาเข็ง
ค่ะ
หรือปิ้งคุณหมอนั่นเองนะครับ ผมโอ้แต่แซ่บแห้งเนาะเดี๋ยวจะมาอุดหนุนเด้อ
ค่ะขอบคุณ
นี่นี่นี่มื้อนี้ขายเกลี้ยงบ่เหลือ
แม่
เพราะว่าคนมาหลายแห้งเนาะแม่นเพิ่นมาหยังล่ะมื้อนี้นะ
เพิ่นมาดูน้องอุ๋งอิงจะมาลำ
โอ้น้องอุ๋งอิงบ่
ค่ะ
โอ้แม่ข้าเคยเห็นบ่น้องอุ๋งอิง
เคยเห็น
เคยเห็นเนาะเพิ่นเป็นคนดังแห้งเนาะ
ค่ะ
โอ้โอเคครับ ครับรอลุ้นครับก่อนจะถึงนะครับ ก็มีพ่อค้าแม่ขายนะครับ เต็มเลยวันนี้เนาะนี่โอ้โหเนาะเดี๋ยวจะมาอุดหนุนครับ นี่ก็ขนมครกนะครับ ผม ขนมดอกบัวเนาะนี่ลูกชิ้นโนนโนนโนนนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับโน้นมันมีอะไรนี่เนาะนี่ดูเอาดูเอา อันนี้ชุดที่เขาเอามาบวงสรวง
เอามาบวงสรวงหรือ
ใช่ เอามาให้เช่าแล้วก็เอาไปถวาย
เอามาให้เช่าบูชา
ใช่ใช่เอาไปบูชานี่เห็นไหมครับนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วนี่ นั่นก็คือนะครับศาลอาจจะแม่ฮันนี่นะครับ นี่ครับผม นี่ดูเอาผู้คนเข้ามาเต็มเลยวันนี้เนาะศาลที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม วันนี้วันที่ 13เนาะที่ 13ครับนี่ใช่ไหมครับนี่อีสานนะครับผมซึ่งเป็นนักร้องหมอลำชื่อดังเลยครับคือศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับทุกคนกำลังไปกราบไหว้ขอพรนะครับผมให้ได้โชคลาภครับผม ตอนนี้แผงลอตเตอรี่เต็มเลยครับอยู่แถวนี้นี่เต็มเลยครับแล้วก็จะมีพวกน้ำแดงนะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยครับพวงมาลัยนะที่เอามาให้บูชานี่ครับโอ้เต็มเลยครับเต็มเลยนะ เอาครับ ไปดูไปยาวๆเลยครับวันนี้ ซูมให้ดูใกล้ๆครับ เยอะเลยครับ แผงลอตเตอรี่แต่ละแผง
ค่ะเรียนเชิญทุกคนนะคะ อันแม่ค้าแม่ขายทุกคนลอตเตอรี่อย่างกระดาษอยากให้เข้าไปข้างในด้วยจ้ะเด้อเพราะว่าเพื่อนดินเลือดบางที่มันบดีนะบางมันเกิดอันสิ่งที่บดีเฮาก็ไปอยากให้เกิดเนาะเข้าไปด้านในได้เขาไม่ได้เก็บตังค์นะคะ เข้าไปนะคะ ด้านในนะจ๊ะขอความร่วมมือหน่อยค่ะทุกคนนะคะ
เอามาดูด้านข้างครับ ด้านข้าง นี่คือผู้คนมามากมายเลยครับ ตอนนี้เวลา9 โมงกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ วันนี้คิดว่าแน่นเลยแหละครับผม
เออเขาให้กินฟรีจ้า มีผู้ใจบุญเขามีโรงทานนะ
บอกว่ามีขนมจีนมีโรงทานให้กินฟรีครับ ให้กินฟรีเดี๋ยวไปดูครับผม เดี๋ยวไปดู นี่ต่อคิวนะครับ ต่อคิวเลย นี่มีผู้ใจบุญนะครับ เหมาลง นมขนมจีนเลยครับผม เหมาขนมจีนให้เลย อ๋อ มาจากไส
มาจากเพชรบูรณ์จ้า
เพชรบูรณ์
จ้า
เพื่อ มาขอ
โอ้ยมาขอ
โชคขอลาภน้ำเพิ่น
น้ำเพิ่นกว่าเนาะ
บ่
จ้า
โอ้มาจะเศร้าไปไหนออกจากพูดน่ะ
มาแต่เมื่อวานนี่จ้า
มาแต่เมื่อวานนี่มานอนอยู่
มานอนอยู่อันรีสอร์ท
รีสอร์ท
จ้ะ
โอ้โห อันนี้คือ จังหวัดศรีสะเกษของเราเนี่ยคึกคักไปด้วยนะครับ ผู้คนแขกเรือที่เข้ามานะครับ นี่มาจากเพชรบูรณ์เลยครับ เพื่อจะมาขอโชคขอลาภจาก เจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานของเรา ตอนนี้กำลังกินข้าวปุ้น
จ้า
เพื่อนให้กินฟรี
จ้า
โอ้โห เอาเลย ทึ่งกำทึ่งกินบาทนี่
กลับมันกินจ้า
เอาลงไป นี่คือโรงทานนะครับผม โรงทานที่ ผู้คน ครับมา เพื่อจะมาขอโชคขอลาภนะครับแล้วก็มีผู้ใจบุญนะครับ ให้ขนมจีน เหมาให้ผู้คนมากินได้เลยเนาะ ตุ้มตามจัดไปจัดไป ไปเข้าคิว ไปเข้าคิวไปเข้าคิว
แถวยาวมากเลยถึง
เออ แล้วเราไปเข้าคิวด้วยเนาะนี่ ไปเข้าคิวนะครับผม ขนมจีนขนมจีน ขนมจีน โอเค
โรงแรมไปพัก
ตอนนี้
ผมจะโทรบอกเขาอยู่ว่าช่วงนั้นระงับไว้ก่อน
ช่อง YouTube แต่ละช่องนะครับเข้ามาหมด
ค่ะ แต่ว่ามาเจอตัวนี้
พ่อจะเน้น ครับ
ตอนนี้คนขายลอตเตอรี่นะครับ
แต่ว่ามาเจอตัวนี้ได้ตัวนี้ชอบ 67 เลย
ครับพ่อจะเน้นตัวนี้ตัวเก่าพ่อบอกว่าจะว่าระงับไว้ก่อน
ค่ะ
พ่อเขียนไปหลายแล้วว่าจะส่งไลน์ไป
ลองพิจารณากันดูนะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
ครับ ครับผมนะ
ตัวเลข
บางคนถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวพ่อว่ามาที่นี้พ่อเลยชอบ ตรงนะ เวลาวินาทีนี้แหละครับเกิดความว่าไอ้ชอบ ตอนแต่ก่อนไม่มีตัวเลขนะมีแต่ว่าเลขคำนวณอะไรไปแต่มาวันนี้มันมาแบบปาฏิหาริย์ฝันเมื่อคืนนี่สองเคส
เอาบอกไม่เนี่ยพ่อฝันเมื่อคืนนี่พ่อว่าจังไหนนี่
โอ้เขาก็ใจอยู่นี่เคยดูคลิป
ครับครับสวัสดีครับ
ผมเคยเอาหลายรอบผมเอาฉายสองรอบสามรอบ
เอาไปเป็นอย่างครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวให้คุณพ่อไป
ผมฝันตอนแรกผมฝันมัน
ค่อยคุณพ่อไปขายห้องอื่นบ้าง
มีวงเขาจะมาแสดง
ไปขายช่อง
ทีนี้ผมก็เลยว่า
เอา
เอ้า ก็รออยู่มันมีผู้หญิงเดินบอกมาคนหนึ่งเสื้อผ้าไม่ใส่
ไปละเมื่อยแท่นเล่าพี่น้อง
ผมเลยว่าเอ้าทำแบบนี้ก็ได้เหรอผมว่าเนาะ
นี่ คนนี้ดีกว่าครับ
ผมก็เลยบอกว่าโอ้ยอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนผมไม่มีอะไรจะทำผมมีไม้ยาวๆ
นี่เขาบอกว่าวันนี้พ่อ
แบบไม้แก่นไม้เนื้อแข็งนะ
เขา พ่อ
เหมือนไม้พยุงกระดูกอะไรผมเลยไปต่อแก้มก้นเขานะ
ให้ตัวไหนก่อน พ่อเสียงเอาแต่เสียงอะไรพ่อให้ตัวไหนก่อน
ต่อมาเขาก็จะเลยไปขึ้นเวทีไปโชว์
ให้เก้าแม่นบอ
ผมก็ยังไม่เยอะมันเป็นเวทีน้อยๆมันมีโต๊ะกลมๆคนนั่งอยู่
ให้เก้าตัวเดียวเนาะ แต่ งวดพระหันขึ้นให้ตัวไหน
ต่อมาฝันไอ้เคสที่สองมันสว่างไปแล้วผมฝัน
ให้สอง อ๋อให้สอง
ฝันว่าจะมาไหว้แม่ฮันนี่ พอดีไอ้มีคนไม่เยอะมันมีคนน้อยๆนี่
ปกติ ขายอยู่ไหนครับ
ทีนี้เขาก็มีร้องเพลงผมก็ตบเป็นจังหวะให้เขานะตีไม่รู้จะถูกบ้างก็รอเขา
เข้าได้ก่อน อันนี้น้องเขาขายลอตเตอรี่นะครับพ่อเขาให้งวดก่อนให้สองตัวเดียว
ทีนี้เลยถามว่าอันคนแม่รักษาศาล ไอ้เขาให้ไหว้ได้หรือยังเขาอยู่ไหม
งวดนี้พ่อให้เก้าใช่ไหมครับ
คนเขาตอบผมบอกว่าแม่ไม่อยู่แม่ไปเบิกเงินกับตำรวจเข้าไปในเมือง เขายังไม่กลับมา พอดีผมเลยรู้สึกตัวเลยแม่จะไปเตือนผมให้ผมลุก มัน6 โมงกว่าแล้วผมมาดูนาฬิกาผมมาไกลผมก็เหนื่อยล้านะผมก็เลยนอนนะ
อย่าแกงหัวอย่าแกงหัว
พ่อเดินทางมาใส่นี่ครับ
ผมเดินทางมาจากกาฬสินธุ์ครับบ้านฮันนี่ศรีอีสานครับ
ห้ามแกงหัว
โอ้
แม่ฮันนี่คนบ้านเมยครับอำเภอกำลาไสยแม่ฮันนี่
บ้านเกิดเมืองนอนมาเลย
บ้านใกล้ๆกันไม่ไกลกัน
อ๋องวดนี้พ่อก็เลยมาจุดธูปได้76ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับตัวไอ้นั่นนะเขาเรียกว่า กลับ
ปิงปอง
ตัวกลับมันตัวกลับตัวคนพูดมันไม่ถูก
67
ครับผม แค่นี้นะครับ 67ครับ
เอา ขอพูดให้ชัดหน่อยเอาตัวไหนกันแน่
นี่ ตัวของผมนี่แหละครับ
ครับ
ผมเอาตัวของผมครับ
ตัวไหนล่ะครับผม
67ครับ
67เนาะ
ครับ
ครับวันนี้คือ
ถ้าไม่ถูกอย่าว่าผมนะครับ
คนบ้านเดียวกันกับเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมคนบ้านฮันนี่ศรีอีสานกาฬสินธุ์ครับ 100% ครับ
บ้านนี้หยังก่อบ้านแม่ฮันนี่
เมืองเขื่อนลำปาวครับบ้านนนชัยแต่ว่ามันแยกจากกรมราไสยผมอยู่อำเภอของชัยครับ
โอเค
เป็นอำเภอของชัยครับแยกออกจากกรมราไสย
ครับผม
แต่ก่อนก็อำเภอเดียวกันครับบ้านฮันนี่ศรีอีสานครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอให้อยู่ในวิจารณญาณนะครับ FC ถ้าหากท่านเข้ามาดูนะครับผม
ทีเด็ดครับทีเด็ด แม่ฮันนี่ให้แล้วครับ
ตัวไหนนะ
แม่ฮันนี่ให้แล้วครับทีเด็ด
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
67นี่ใช่ไหม
67
โอเคโอเค
67
โอ้โหนี่ชาวต่างชาติเข้าใจเลยครับผม
พอแล้วครับ ครับ
นี่ ก็อยู่ในวิจารณญาณนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลงคลิปเพียงเท่านี้ครับดูกันคลิปต่อไปครับผม โอ้ FC ครับ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาววันนี้ได้โอกาสมาถ่ายทำนะครับผม ผู้คนหลั่งเข้ามากราบไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผม เต็มไปหมดเลย FC เต็มไปหมดเลย ดูเอาครับดูเอานี่ มีทั้งของนาเส้นไหว้นะครับน้ำแดงนะครับผม โอ้ผู้คนหลั่งไหลมาเยอะเลยครับ ช่อง YouTube หลายช่องนะครับที่มาวันนี้ ครับนี่ก็คือคนเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงโชคนะครับผมตอนนี้ ลอตเตอรี่ขายดับขายดีครับผม
514จับได้514
เต็มเลย
3ใบ400 ตรงกันกับน้องอุ้งอิ๋งเพิ่นบ่
พี่น้องเอ้ย มีช่อง YouTube แต่ละช่องครับตอนนี้ก็มาจากไหนครับขออนุญาตครับผม
มาจากราศีสไลด์
ราศีสไล
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
มาเพื่อ
มาเพื่อ ความหวังอันเดียวกันนี่นะ
สร้างอนาคต
ครับ
ขอให้โชคดีครับผม ครับครับผม โอ้
มีเลยเนาะ
พยานไว้นะครับ ให้เป็นพยานนะครับ 60 ล้านเป็นของแม่ฮันนี่ทันทีนะครับ
สดครับมาจากไหนครับผม
ยกให้แม่ฮันนี่
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเนาะอ๋ออันนี้ล่ะ
เลยค่ะ
จังหวัดเลยพุ่นเนี้ย
จังหวัดเลยเนาะ
มาอำเภอยัง
อำเภอวังสะพุง
วังสะพุงวังสะพุงนี่ก็แหล่งขายลอตเตอรี่โอ้ย
มาไก่
มาไก่
ถือเลขน้ำเพลินแล้วมา
ถือเป็นบ่
เออถือหลายล้านอยู่เพราะว่าแม่นหลายแสน
หลายแสนงวดนี้เสียวอีกเป็นบ่
เอาอีก
คาดว่าตัวใดงวดนี้
ก็มาจุกได้เนาะ
ฮะ
58จ้ะ
58บ่
58
โอ้เพิ่นให้แล้วบ่นี่จังใด
บ่ข่อยไปเสี่ยง
โอ้ไปเที่ยงเอาได้58เนาะอ่ะเลือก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 อ๋อเลือกลอตเตอรี่นะครับ
58
นี่ได้ขอพรแม่ไว้แล้วแล้วก็เราได้จุดธูปเนาะจุดธูปขอแม่ฮันนี่ไว้ เป็นพยานสักขีพยานด้วยกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องถูก60 ล้านถูกรางวัลอะไรก็ยกให้แม่ฮันนี่หมดเลยครับผม
โอเคชัดเจน
ผมได้ขอพรไปแล้วนะครับชัดเจนนะครับ เป็นพยานด้วยกันนะครับ
อย่าสายอย่าสาย
อ๋ออย่าสายสายข้างล่างได้ไหม
สายข้างล่างได้ข้างบนอย่า
ข้างล่างสายได้แต่ข้างบนไม่ให้สายโอเคชัดเจนนะครับ
แล้วครับผม
สามตัวชัดเจนนะครับ
นี่คือช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องนะครับที่เข้ามานะครับผมเพื่อจะมาถ่ายทำงานนี้นะครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องคนหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะครับมาทั่วสารทิศเลยครับงานนี้ไปถามคุณยายก่อนคุณยายมาจากไหนยายยายยายมาจากจังหวัดไหน
ค่ะ
จังหวัด
อำเภอ
สุรินทร์นะสุรินทร์เหรอโอ้ยนี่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 ดูครับคุณยายอายุมากขนาดนี้ก็ยังจะมาขอพรขอโชคขอลาภนะครับนี่คือมนุษย์เรานะก็มีคำว่าพอนะครับหายากคนจุดธูปนะครับก็ขอพรยายขอพรอยากได้โชคได้ลาภจากแม่ฮันนี่นะครับผมมาจากสุรินทร์นะครับผมของเส้นไหว้ครับของเส้นไหว้
บอกหลานอยู่
แต่ว่าบ่เห็นแม่นบ่ตอนนี้
จ้า
ยังบ่ฮู้อยู่
ยังบ่เห็นยังบ่ฮู้
โอ้
จ้า
คาดว่าเอาคาดเดาเจ้ามักตัวไหนงวดนี้เอายาย
ยังบ่ฮู้เลยนี่ยัง
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ถึงเวลาจักสิมา
ยายยายเพชรสักคแม่นะ
โอ้ย
สุรินทร์
เออสุรินทร์เด้อแต่บ่ยายแม่ สุรินทร์น่ะยายแม่บ้านเลยเนาะ
เนี่ยยายขแม่บ้านเลย ดอเด้อเด้อสวยบ่ อ๋อว่าเป็นเขมรเนาะสวยเนาะ
จ้ะ
สวย สลงทาบสวย
จ้ะ
ดูดูดูพี่น้องเอ้ย มากันทั่วสารทิศเลยครับ ผมแต่ละคนก็มา ครับ เป้าหมายอันเดียวกันเลย นั่นคือมาขอพรครับมาขอพร โอ้ช่อง YouTube มาทั่วสารทิศเลยครับผมวันนี้ นี่ทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปนะครับผม นะครับสำหรับคลิปของเรานะครับ ขออนุญาตถ่ายสาวสวยนะครับ ผมเจอแล้วคนสวย เนาะมาจากไหนครับมาจากไหนครับ ขออนุญาตครับผม มาจากอุบล อ๋อ
สิรินธรช่อง
อำเภอสิรินธร
ช่องเม็กครับ
ช่องเม็กก็มาจากต่างประเทศสิ
ไม่ฝั่งนี้แหละ
ฝั่งนี้เลยใช่ไหม
ติดช่องเม็กปะ
อ๋อเด็กช่องเม็กเนาะ คอยน้องที่ช่องเม็ก
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องคอยแล้วครับมาเห็นแล้วครับวันนี้นี่สาวสวยนะครับ วันนี้ โอ้โหสวยเหมือนเจ้าแม่ฮันนี่เลยครับผม เนี่ยมาอะไรครับนี่มาขอพร
มาไหวแม่ฮันนี่เขา
ต้องการอะไรถึงมาขอพรมาพรอะไร
การรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ เอาแล้วมีแต่คนอยากได้รางวัลที่หนึ่งแล้วคนอื่นล่ะ
คนอื่นเอารางวัลอื่นไปก็ได้
เหรอ
เดี๋ยวหนูรับรางวัลที่หนึ่งไว้เอง
โอ้ยนอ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 มนุษย์เท่าเอ้ยนอไม่ค่อยเห็นแต่ตัวเท่าไหร่นะครับ คนอื่นได้รางวัลอื่นไป สำหรับ ตัวน้องคนสวยครับ อยากได้รางวัลที่หนึ่งครับผม <laughs> โอเคสิ